ก็อันนี้จะเป็นการคัดรังอะค่ะ คัดรังรังดีรังเสียออกก็คือรังที่ อ่าถ้าเขย่าแล้วมีเสียงแสดงว่ามีตัวดักแด้อยู่ อันนั้นคือเขายังไม่ตายก็ยังเป็นรังดีอยู่แต่ถ้ามีลักษณะที่รังเปื้อน
ใช่ครับ ซึ่งถือว่าร้านผ้าไหมที่นำมาแสดงในวันนี้นั้น
อันนี้ถือว่าเป็นรังเสีย
น่าจะเป็นสุดยอดของแต่ละจังหวัดแล้ว
อันนี้เราคัดออกไปสาวอีกประเภทหนึ่ง
นะครับแทนที่เรา
อ๋อ
ค่ะ
จะต้องขับรถ
ค่ะ
ถ้าจะคัดให้ได้เส้นสวยก็ต้องเอารังแบบ
ไปทั้งยี่สิบจังหวัดนี้มาอยู่ที่ศูนย์ไหมนครชัยบุรีที่เดียวเหมือนท่องเที่ยวไปทั่วภาคอีสานทั้งยี่สิบจังหวัดเลยครับพี่โมครับ
ลักษณะที่ อ่ะ ไม่มีการปนเปื้อน
อ๋อถ้าถ้าจะเอาไปใช้สาวก็คือไม่ให้มีการปนเปื้อนของ ปนเปื้อนของเศษใดๆทั้งสิ้นใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ไม่มีรังรังที่มีลักษณะดำเปื้อนรังบางอะไรพวกนี้ค่ะ
อ่า
อืม ถ้ารังที่
เขาเหมารถมากองไว้ที่นี่แหละ
มีหัวบางให้บาง อันนี้ก็ไม่ดีเพราะว่าเวลาสาวอ่าเขาจะ
นะครับเราไม่ต้องขึ้นรถไปหากันแล้ววันนี้ นะก็มีแต่สุดยอดของแต่ละจังหวัดเท่านั้นเลย
เส้นข้างบนเขาจะหมดก่อนก็จะทำให้เส้นขาด
นะครับแต่ว่าถ้าเกิดใครไป
ค่ะ
ค่ะ
จังหวัดกาฬสินธุ์ก็ถามหาผ้าไหมร้านนี้รายนี้ก็
สรุปแล้วก็คือถ้าอยากรู้ว่า ไหม อ่าใช้ได้หรือใช้ไม่ได้ดีหรือไม่ดีก็คือถ้าเราเขย่าแล้วเขย่าแล้วมีเสียงแสดงว่าอันเนี้ย เป็นรังไหมดี
ใช่ค่ะ
แต่ถ้าเขย่าแล้วไม่มีเสียงแสดงว่าเป็นรังไหมที่
อ่า เสียแล้ว
ที่เสียแล้วแต่เราก็เอาไปใช้ประโยชน์อย่างอื่นได้ค่ะอันนี้คือ
ใช่ค่ะก็ไปสาวเป็นอีกประเภทหนึ่ง
อ๋อเอาไปสาวได้อีกประเภท
แยกแยกแยกประเภทกันค่ะ
โอเคค่ะอันนี้จากจังหวัดอะไรนะคะ
อ่า อันนี้จากศูนย์หม่อนไหมสระบุรี
อ๋ออันนี้คือสระบุรีนะคะ
อันนี้เป็นพันธุ์เหลืองสระบุรี ใช่ค่ะ สระบุรี
ครับผม